ครับ มาพบพ้อกันอีกนะครับ ลุงอ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิณ กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับ พ้อกันครับทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทั่วโลกทั่วไทย เอฟ ซี น้องธิดาลาว นะครับ เอฟ ซี พี่น้องทางสปปลาวพี่น้องทาง ประเทศไทยนะครับยุโรปอเมริกานะครับพบพ้อกันครับ เมื่อคืนนี้ก็ มีโอกาสได้เบิ่งคอนเสิร์ตของน้องธิดาลาวครับโอ้ยม่วนหลายครับพี่น้อง ก็ปีใหม่นำเนาะแสดงว่าปีใหม่เพิ่นไป อ่าพ่อพี่น้องอยู่ทางพุ่นนะครับทางด่านขุนทด น่าจะเป็น นครราชสีมานะครับ นครราชสีมานะครับการจำบ่ผิดเด้ คือสิบ่แม่นชัยภูมินะน่าจะเป็นนครราชสีมา จากมหาสารคามไปก็ไกลเติบอยู่ครับบุญละร้อยสองร้อยกิโลพุ่นน่ะ นะครับเพราะว่าด้านขุนทดนี่ก็พุ่นละครับติดติดไปทาง อ่า ลพบุรีนะติดไปทางพุ่นละ นะครับ พี่น้องทุกคนทุกคนครับเมื่อคืนนี่ก็เบิ่ง การฉลองปีใหม่เนาะ น้องธิดาลาวก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตพี่น้องก็โอ้ยนะครับอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนน้องธิดาลาวเพิ่นไปทีมงานอาจารย์ผู้ศิวิไลสุคนนะครับนักร้อง สาวสามสี่สาวนะครับสี่สาวเนาะ น้อง ธิดาลาวนำทีมไปให้ ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตวงดนตรีนะครับเพิ่นรับเชิญไป กับพี่น้องหลายครับคนหลายผู้ใดก็อยากมาถ่ายรูปนำน้องธิดาลาวน่าตื่นเต้น นะครับแม้แต่คนในวงเพิ่นก็มาถ่ายรูป พี่น้องที่มาในงานโอ้ยเรียงคิวกันมาขอถ่ายรูปกับธิดาลาวนะครับน้องธิดาลาวก็เป็นคนดัง นะครับดัง ให้พี่น้องได้ หูจักกัน พอสมควรนะครับโอ้นะครับ ตั้งแต่เพลงหอบฝันข้ามโขงมาแล้วก็เพลงแม่ฮันนี่ก็เพลงใหม่ล่าสุดนะเพิ่นไปพากันไปอัดนี่ก็มีเพลงแม่ฮันนี่นำนะเกี่ยวกับทหาร นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอ้อมกอดออนไลน์เพลงนะครับ หลายบทเพลงครับที่เพิ่นรังสรรค์ขึ้นมานะครับมาเรื่อยๆนะขึ้นมาใหม่เรื่อยๆก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ น้องธิดาลาวนะครับทีมงานค่ายผู้ศรีวิไลสุขุสุคน นะครับ พี่น้องครับปีใหม่ก็ มาฮอดแล้วนะครับเมื่อนี้ก็อยาก อวยพรให้พี่น้องทาง เอฟ ซี น้องธิดาลาว เอฟ ซี ของลุงอ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิณสุขุสุคนนะครับให้มีแต่ความสุขนะครับ สิ่งที่อยากให้เป็นแง่คิดมุมมองนะครับปีใหม่นี้ก็อยากให้ทุกคนคิดบวกครับ คิดบวก นะครับอย่าคิดลบนะมันคู่กันนะครับระหว่างบวกกับลบ นะครับจริงๆก็ คันแม่นแบตเตอรี่เนี่ยก็ก็มีขั้วบวกขั้วลบนะครับอืมคันขั้วลบเนี่ยมันก็ บ่ได้นะครับ มันต้องมีบวกลบนะแต่ว่าสำหรับชีวิตของมนุษย์เฮาเนี่ยใส่ ขั้วเดียวเลยนะครับ คือขั้วแห่ง การคิดบวกนะครับ ถ้าคิดบวกเนี่ยมันก็เป็นเป็นมุมมองที่ดีนะครับ มองเห็น อีหยังก็ตามนะครับ ที่เฮาคิดว่ามัน เป็นปัญหา แต่ว่าคันคนคิดบวกก็บ่คิดแนวนั้นนะครับเพิ่นก็สิคิดว่าเป็น สิ่งที่มันมีช่องทางมีหนทางแก้ไขได้นะครับ คิดเรื่องลบให้เป็นบวกนะ คือคันเฮาคิดลบเนี่ยมันก็เป็นปัญหาครับ เนาะคิดคำว่าคิดลบเนี่ยมันก็ในที่สุดมันก็ได้ลบกัน นั่นนะคือปัญหามันนะครับให้เฮาคิดบวกเอาไว้ครับ อันที่สองก็ให้เฮาเฮ็ดบุญหลายๆครับ อย่าเฮ็ดบาป เฮ็ดบุญ มีงานบุญงานซอยเหลือสังคมงาน เบิ่งแยงพี่น้องเบิ่งแยงเพื่อนบ้านอย่างเฮาก็ว่าไปนะครับ ให้เฮาใส่ความฮักความแพงให้เฮาเฮ็ดคำว่าบุญนี่คือการเฮ็ดดีครับการทำบุญคือการทำดีขั้นทำดีแล้วก็เป็นบุญ นะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับให้เฮาทำบุญ หลายๆนะครับ เพื่อว่าเฮาจะ ได้ไปพุ่นล่ะครับอยู่สันสวรรค์เมืองฟ้าคือเพิ่นว่าเนาะ ครับที่สามนี่ก็ให้เฮา อ่า คิด อ่า อย่างไรให้เฮาเบิกบานครับ เมื่อเฮาคิด บวกแล้วเฮ็ดบุญแล้วเฮาก็จะเบิกบาน นะครับอย่าไปโศกเศร้าครับพี่น้องปีใหม่มาฮอดแล้วปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้าครับเลขก็ดีเลขงามนะครับให้เฮาก้าวไปข้างหน้า นะเก้าดีสิบดี นะครับพี่น้องคันเฮาเฮ็ดสามอย่างนี่แล้วเฮาจะมีความสุขได้ครับนะ เฮาเองก็จะกลายเป็นคนที่ มีคนนิยม มีมหาเสน่ห์เป็นเสน่ห์ครับบ่ต้องไปเอา เสน่ห์อีหยังมาใส่นะครับเสน่ห์ที่ว่ามันบ่แม่นของจริงเนาะเสน่ห์ของจริงคือการ คิดบวกนะการทำบุญการมีจิตใจที่เบิกบานมันเฮ็ดให้เฮา เป็นคนที่คนก็สินิยมหลายขึ้นนะครับนอกจากนั้นก็ ผู้คนก็สิอยากติดตามได้ครับคันเฮาเฮ็ดดีเนี่ยคนก็อยากติดตามคนอยากเฮ็ดนำ นะครับแล้วก็ สุดท้ายคนก็สิคิดฮอดได้ครับ คิดฮอดโอ้ยคิดฮอดผู้นั้นผู้นี้เด้จะแม่นเพิ่นเฮ็ดดีจังแม่นเพิ่นเป็นคนใจบุญจังแม่นเป็นเป็นคนเบิกบานก็สิว่าไปนะครับ ครับพี่น้องครับเห็นน้องธิดาลาวแล้วก็รู้สึกว่า น้องเบิกบานครับมี คำบอกคำจาที่ม่วนนะคำบอกคำจาที่เฮ็ดให้คนบ่เครียดนะคือคนคิดบวกครับ นะคิดหยังก็ตามบ่คิดบ่ให้เครียดนะครับ แม่นเขาสิเว้าให้ว่าให้ก็ยังคิดบวกอยู่ อ่าบ่เป็นหยัง นะครับนะมองมองแบบนั้นนะครับมองในทางดีมองในทางบวกมองในบ่อิจฉาบ่ริษยาผู้ใดนะครับ พี่น้องครับขอให้พี่น้อง ซอยกันติดตามเชียร์น้องธิดาลาวปี ใหม่แล้วนะครับนี่แหละเริ่มต้นเดือนมกราแล้วเด้อพี่น้องนะนี่แหละย่างเขา มือแรกแล้วครับมือนี้นะครับเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนครับให้ ฮักแพงกันเอาไว้ครับฮักกันนะครับสนับสนุนกันนะเฮ็ดบุญนำกันนะครับร่วมบุญร่วม ทุกข์ร่วมสุขไปนำกันนะครับคือกันกับ อาจารย์ผู้ศิวิไลครับร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมบุญร่วม สนับสนุนกันไปนะครับให้ค่าย เพลงนะครับของอาจารย์ผู้ศิวิไลนี่ ได้ มีงานนะครับปีนี้ตลอดปีเด้อนะครับเท่าที่เบิ่งกับงานหลายอยู่นะก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ผู้ศิวิไลแม่พึ่งแล้วก็ทุกคนในทีมงานโดยเฉพาะน้องธิดาลาวสู้ๆเด้ออีหลาน้อย คนก็ว่าอีหลาลิงน้อยมันว่า คนก็ว่า อีหลาคำแพง นะครับน้องนาฮักครับใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้นมาอีกปีหนึ่งแล้วเด้อ นะครับเพิ่นก็สิอายุขึ้นมาก้าวมาสิบสองเด้อ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่ก็สิโตเป็นสาวนะครับอีกบ่โดนครับเฮาก็สิเห็นน้องพัฒนาขึ้น นะครับแล้วก็เชื่อว่าน้องธิดาลาวก็จะได้เป็นธิดา ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับอีกบ่โดนบ่นานนะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงาน อาจารย์ผู้ศิวิไลน้องธิดาลาวเบิ่งแย่งสุขภาพร่างกายขอให้มีแต่ความสุขนะครับ เฮ็ดหยังก็ตามขอให้คิดบวกเอาไว้ นะครับแล้วก็ขอให้ มี คน นะครับฮักคนแพงนะครับเนาะ แล้วก็เบิกบานเอาไว้นะครับแล้วก็เฮ็ดบุญหลายๆนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเอาไว้ตอนนี้ก็อวยพรพี่น้องให้มีความสุขในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับตลอดไปครับสวัสดีครับ